โอเค ซุปจักรพรรดิอันนี้นะครับก็คือซุปจักรพรรดิเราจะมาทำการถ่ายรูปลง Instagram ช่วย
ถ่ายมุมสูงถ่ายมุม
นี่นี่นี่
ใช่ค่ะน้องเกมเจอ
ไปแล้วเราจะมาลองชิม อร่อยดี มันเหมือนกระเพาะปลามันเหมือนกระเพาะปลาแต่ว่าเผ็ดเผ็ดเพราะว่าเขาใส่พริกไทยอะไรอย่างเงี้ยมั้งบอกว่าเป็นกล้วยลุ่มลุ่มน้ำโขง เขาบอกว่ามันจะมีความพิเศษของเนื้อซึ่งเราจะมากินว่ามันพิเศษยังไง หืม เนื้อแข็งมากรู้แล้วพิเศษยังไง คือเป็นการต้มตุ๋นเราไม่ครับไม่แข็งก็อร่อยดี มุกมุก เขาก็โซน่ารัก มึงมึง
ดูเหมือนกันเลย อืม
อันนี้ไม่ใช่ไอติมแต่อย่างใดนะครับมันคือ
หมูยอเห็ดหอม
หมูยอเห็ดหอมขอลองชิม
แต่ทำไมไม่มีเห็ดหอมก็ไม่รู้
อืมอร่อยดีเหมือนหมูยอเห็ดหอมเลย
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน gift shop นะคะก็มีถุงใส่กล่องดินสอ มันลายน่ารักสำหรับผู้หญิงโอ้ยแม่เข้าตา ไม่เป็นไรแล้วค่ะเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยค่ะของน่ารักน่ารักเหมือนของผู้หญิงเอาไว้ใส่ปากกาแล้วข้างในก็จะมีกระเป๋าเสื้อผ้าผ้าถุง เออมีผ้าด้วยสวยๆมีไฮไลท์ก็คือกางเกงเลด้วยกางเกงเลผ้าขาวม้า
แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ
ก็คิดถึงเธอ คิดถึงเพียงแต่เธอ
อยากเต้นกันไหม แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอมนะจ๊ะก็ยอมนะจ๊ะก็ยอมนะจ๊ะ
เราเจอ เราเจอคนที่เหมือนกันอีกแล้วเราเบื่อเบื่อมาก
ก็นี่อยู่ร้านลาสมาลัยยอดรักนะคะอยู่ที่เชียงคานมาซื้อได้เป็นสินค้าทำมือดีมากดีมากจริงๆประธาน
คือโดน คือโดนมาก
confirm
คือดี ตอนนี้ก็ทุ่มห้าสิบเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่อ่ะ ทุ่มห้าสิบ ชั่วโมงสิบนาที โอ้เยอะเยอะเยอะตอนนี้เราก็มาดูร้าน gift shop น่ารักน่ารักนะครับตัวนี้สวยดี สวยดีสามร้อยเก้าสิบน่ารักน่ารักจังเลย อาจจะเป็นมันก็มีอะไรน่ารักเยอะแยะ มีนี่ด้วยดูดูดูเอาแพลนตามมือ กริ๊ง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 
เฮ้ยแกมันดีมาก มันคือน้ำเสาวรสคนละยี่สิบบาทเองแก ดีดีอยู่เชียงคาน
ทุกคนครับเรามีเรื่องที่จะมาพูดมันซีเรียสมากถ้าใครที่ชอบใช้กระเป๋าแพงๆนะครับ กระเป๋าหลุยที่นี่ลดราคาจากใบละแสนเหลือใบละร้อยยี่สิบเท่านั้น นี่คือกระเป๋าหลุยของเรา
ไปกินอะไรมาคะ
กินเส้นเปียกมาเผ็ดมันก็คืออันก๋วยจั๊บ บ้านเฮาล่ะ
แล้วมันคือเส้นเปียก
อืมอืมอืม
เปียกผ่านไหมเส้นเปียกผ่านไหม
อร่อยมาก อร่อยจริงๆ คุ้มด้วย
คุ้ม
อืม อร่อยมากๆ เหนียวเหนียวนุ่มกัดไม่ขาด
อันนี้ก็คือนมสดทอดนะครับถามว่ามันถามเจ้าของร้านมันคืออะไรพี่เขาบอกว่าเป็นนมสดเอามาทอดก็อารมณ์ไอติมทอดมั้งเดี๋ยวขอชิม อืมมันเป็นนมข้างในอ่ะอืมไอติมทอดแหละ ไม่ไม่มันเป็นนม นมทอดจริงๆ คือมันไม่รู้ว่า มันจะเหมือนอะไรแต่ว่ามันเป็นนมทอดจริง
ใกล้จะหมดถนนคนเดินแล้วนะคะ เรามาถามความรู้สึกของคนที่เดินมาตั้งนานแล้วกันดีกว่าค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่เดินมาตั้งนานแล้ว
รู้สึกว่าเรามาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไง จุดที่เราเดินมาจนสุดทาง ไม่รู้ว่าตอนแรกเรามากับใครบ้าง แต่ตอนนี้คนที่อยู่ปลายทางกับเรานั้น มีนี่แหละครับ หิวอ่ะ
เจอฝรั่งด้วยค่ะ อยากซุย อยากซุย อยากซุย
อันนี้คือเป็นลูกค้าที่เร็วมาก คือ กูลองทุกอย่างกูเข้าทุกร้านแต่กูไม่ซื้อ เพราะอะไรคือ ประเด็นคือไม่มีเงินไม่มีตังค์ ปลาหมึกไม้หนึ่งครับ แล้วก็เห็ดไม้หนึ่ง ถือถือไม่ไม่ใส่อะไรเลยครับ อืม ก็ปลาหมึกอ่ะ จิ้มดีกว่า มันเลี่ยน ครับ อืม ก็บ้านก็จะเป็นเก่าๆแบบนี้ มาทริปครั้งนี้เราก็ มาเป็นตากล้องให้เพื่อน <laughs> Sorry excuse me.